พากเพียรปฏิบัติ ตัดความกังวลได้ผลแน่นอน ขอเจริญพรท่านผู้สนใจในการปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันพระกลางเดือนหก ขอหยิบยกขึ้นมาชี้แจง ในวันนี้ถ้าหากว่าไม่อธิกมาส ไม่มีเดือนแปดสองแปด วันนี้จะเป็นวันส่งเสริมวิสาขะ ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในวันวิสาขบูชา แต่แล้วต้องเลื่อนไปเดือนหน้าเพราะมีแปดสองแปด วันมาฆะ เราก็เลื่อนมากลางเดือนสี่ซึ่งก็ผ่านไปแล้ว วิสาขบูชาก็คงจะต้องเป็นกลางเดือนหน้า ที่ถูกต้องตามดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ ตามพระอาทิตย์พระจันทร์เพียรโคจรรอบๆโลก มีทั้งขาดมีทั้งเกิน มีทั้งเติมมีทั้งแต่ง หลายวาระเวลาที่ผ่านมา คนเราก็มีทั้งขาดมีทั้งเกิน ทั้งเติมทั้งแต่ง แต่เราก็ไม่ทราบ เขาก็ไม่เข้าใจในชีวิตปฏิบัติคำนี้ ก็ขอฝากท่านไปตีความคิดในความหมายของท่านเอง ขอให้ท่านทั้งหลายมาเจริญพระกรรมฐานดีที่สุด แต่คงจะสุดดี จะสุดหา จะสุดแสวงหาแล้ว ก็เป็นโอกาสของท่านในวันนี้ ที่เราได้ตัดปริโพธกังวล มาอยู่วัดปฏิบัติธรรมดีที่สุด ปฏิบัติธรรมกันเห็นรัตนตรัย เห็นพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่ร่วมด้วย เห็นสีมหาโพธิ์ต้นสาละหน่วงกิ่งก้านไปถึงพระพุทธเจ้า ให้ครบครันทันเวลาและดีที่สุด การปฏิบัติธรรมนั้น เราก็ได้หารู้ไม่ว่าการปฏิบัติธรรมคืออะไร ท่านทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชาย ที่ท่านตั้งใจมาและศรัทธาอันมั่นคงดำรงศาสตร์ ชีวิตจะไม่ประมาท ชีวิตจะเข้าไปถึงจุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาได้แน่นอนที่สุด ขอฝากท่านผู้ปฏิบัติธรรมไว้ วันอุโบสถคือวันนี้เป็นวันที่เราจะรักษาจิตให้สดชื่น ทำใจให้ชื่นบาน ทำให้เกษมสำราญสักวันหนึ่ง ท่านจะทำได้ไหม ท่านทั้งหลายเรามาแสวงหาธรรมะให้เข้าวัด วัดที่หนึ่งคือวัตถุธรรม ถ้าท่านมีธรรมะประจำจิตประจำใจ วัตถุก็สะอาด ชีวิตก็ปราศจากมลทิน จะไม่เศร้าหมองต่อไปตลอดชาตินี้และชาติหน้า วัดที่สองคือวัดอารมณ์ เราอย่าไปวัดอารมณ์คนอื่นเขาให้เสียคลื่น มันเสียโอกาสและเวลาของท่าน ที่จะได้แก่ตัวของท่านแล้ว ตัวใครตัวมัน ใครทำใครได้ ใครไม่ทำใครก็ไม่ได้ ช่วยกันไม่ได้ ภรรยาปฏิบัติธรรมมีธรรมะประจำจิต ใช้ชีวิตประจำใจที่ถูกต้องตามครรลองของชีวิต แล้วสามีก็คงไม่ได้ ต่างคนต่างทำกัน สามีนั่งปฏิบัติกรรมฐานในวัด ภรรยามาตาม ภรรยาไม่สนใจเลยก็จะห่างเหินกันราวฟ้ากับดิน แน่นอนที่สุดจะไม่ได้พบกันในชาติหน้าต่อไป พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติทุกชาติ แปดสิบ อสงไขย คู่บารมีของพระชินสีกับศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ชายจริงหญิงแท้คนแก่ที่น่าบูชา คู่สร้างคู่สมคู่อุดมกันมา เสียสละทุกข์ให้แก่กันได้ เหมือนกับเวสสันดรจอมปราชญ์ราชกวีมีปัญญาสูง แม่เอ๋ยแม่มัทรี สร้างความดีสนองพระองค์ท่าน ฉลองพระบาทา ลำบากลำบนด้วยกันณป่าหิมพานต์ตลอดมา แทบจะเอาชีวิตชีวาหาไม่ แต่แล้วต้องอดทน พระองค์สำเร็จมรรคผลเข้าสู่มรรคผลสัมโพธิญาณ กลับเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโอกาสต่อไปได้แล้ว ท่านทั้งหลายเอ๋ย คู่สร้างคู่สมคู่อบรมจิตในโลกมนุษย์นี้มีคู่เดียวเท่านั้น คือพระพุทธเจ้ากับพระเอกอัครมเหสี สร้างความดีกันทุกชาติไปกันทุกชาติ เจอกันทุกชาติ เสียสละกระทั่งพ่อชาลีแม่กันหาก็ให้เป็นทาน แม่มัทรีหาได้ว่าไม่ลูกทั้งสองก็ปลองดองกัน เพื่อสัมโพธิญาณของพระราชบิดาตลอดกระทั่งถึงชนกชนนีด้วย ออกมาอย่างนี้ชัดเจนแล้วขอฝากท่านไว้ ทั้งพระนายเนตรนายนาก็เสียสละควักให้ท่านได้ จิตใจก็ควักเอาด้วยใจหทัยให้เป็นทานได้ ก็หมายความว่าลูกรักทั้งสองก็ให้เป็นทานได้ ตัดปริโภทได้แล้วด้วยหทัยอันลึก สามีภรรยาก็สามารถเสียสละได้ ท่านจะได้เห็นมรรคผลอย่างแน่นอน อาจเป็นชาตินี้ก็ได้ หากท่านสละอะไรไม่ได้แล้ว ไม่ต้องกล่าวว่าชาตินี้ แม้ชาติหน้าก็คงจะไม่ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นบ่อนทำลายจิตให้ชีวิตแร้นแค้น ชีวิตจะไม่มีแปลนและแผนผัง ชีวิตจะแร้นแค้นตลอดไป ตกทุกข์ได้ยากตลอดทั้งจิตใจ อยู่ระทมขมขื่นค่ำคืนก็ไม่มีความสุข หาความสบายไม่ได้เลย ไหนเลยท่านจะได้ข้อคิดในชีวิตกรรมฐาน ขอฝากท่านด้วย ท่านมาแบบจิ้มจิ้มจำจำจะไปได้อะไรกัน ท่านเรียนมหนึ่งถึงมหกท่านก็ต้องเรียนถึงหกปี ไม่ต้องไปเอนทรานซ์ การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ต้องปฏิบัติไปตามขั้นตอนครรลองของชีวิต มิฉะนั้นท่านจะเดินทางพลาดผิดทั้งชีวิตอับปาง ท่านจะเสียการเวลาในชีวิตไปเปล่าปราศจากประโยชน์ ไม่มีประโยชน์อันใดแก่ท่านแล้ว พี่น้องที่รักทั้งหลายจะเป็นบรรพชิตนักบวชไปอวดใคร จะเป็นคฤหัสถ์ที่ครองเรือนคือฆราวาส จำเป็นในชีวิตของเขามากต้องประกอบอาชีพการงาน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ในชีวิตของเขามีโอกาสสำเร็จได้ยาก ทั้งอย่างเรื่องกังวลสนเท่ในหัวใจ กังขาในหัวใจตลอดเวลาการ สงสัยตลอดและล่ำไป ไม่มีความแจ้งชัดและไม่เกิดแสงสว่างในดวงจิตหทัยใสสะอาดของท่านได้ พระพุทธเจ้าสอนเราให้มีปัญญาในตัว ปัญญานอกตัวนั้นช่วยตัวเองไม่ได้ ช่วยคนอื่นไม่ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเสวยชาติถึง แปดสิบ อสงไขย สร้างบารมีกุศลบุญราศีมาหลายชาติหลายอนันตกาลตลอดเวลา กว่าจะมาเกิดชาติสุดท้ายเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ให้ทานได้ทุกอย่างโดยไม่หวังผลอะไรตอบแทนแต่ประการใด ชาติสุดท้ายก็สามารถเสียสละได้ ส่วนเราเป็นชาติสุดท้ายหรือชาติไหนกัน ชาตินี้ชาติแรกแต่เราก็ยังไม่สามารถจะแลกเอามรรคผลได้แต่ประการใด ไหนเลยท่านล่ะ ท่านจะได้ญาณสิบหกหรือ ใครปฏิบัติกันเสียดายเสียใจด้วย แค่เจ็ดวันอธิบายญาณ แค่ลำดับญาณ ญาณก็ไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้เลยจิตก็เลยตกใต้สำนึก คิดว่าเป็นการได้ยาก มันยากมาก มันไม่ใช่การเรียนหนังสือซึ่งง่ายกว่า แม้แต่จบปริญญาเอกก็ยังง่ายกว่า ฉะนั้นการสร้างจิตชีวิตแจ่มใสใจสะอาดหมดจด บริสุทธิ์เหมือนทองคำธรรมชาติที่หล่อเหลา ทำได้ยากมาก ต้องพยายามทำตลอดไป อย่าไปทิ้งไปขว้างเสียกลางมรรคมันคา ท่านจะเสียเวลาการที่จะเดินทางกันต่อไป จะเสียหน้าที่การงาน ชีวิตเหลือน้อย เวลาก็น้อยลงไปทุกวัน ข้างหลังก็มากด้วยเวลา ชีวิตเดินทางก็เหลือน้อยเต็มทีแล้ว ชีวิตเราก็ใกล้ที่จะเลี้ยวลับชายมาพลับอัสดงคต ดวงพระอาทิตย์ก็จะตกไปตามมรรคมันคาวิถีชีวิต พระอาทิตย์ไม่เคยค้างฟ้า ชีวิตชีวาเราก็ต้องดับ ท่านคิดกันบ้างหรือไม่หนุ่มสาว อย่าคิดว่าเราเป็นหนุ่มเป็นสาวหน้าขาวๆ ทุกคนคิดว่าเรายังมีโอกาสสร้างความดีอีกนาน ท่านอาจจะตายเสียในค่ำคืนวันนี้ ท่านจะทราบหรือไม่ประการใด อาจจะตายในวันพรุ่งนี้ ปีนี้มาปฏิบัติธรรมไม่ได้ แม้งานมันยุ่ง ปีหน้างานคงไม่ยุ่ง ปีหน้าคงจะมาได้ ท่านคิดกันอย่างนี้กันทุกคน น่าเสียดายเวลาที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของท่านเหลือเกิน ท่านจะเดินไปทางไหน ท่านจะก้าวหน้าไปทางไหน ก้าวหลังไปทางไหน ท่านจะทราบไหม ธรรมะ พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สาธุ